ປະຕິເຈົ້າຈື່ນ້ອງຍິງນິລມົນน่ะເຈົ້າປະຈຸບັນນ້ອງອາຍຸ29ປີເນາະເຈົ້າປັົນจังหวัดອຸດທະລເຈົ້າ ลองทานตัวคอลลาเจนนาลาได้มาประมาณ2เดือนนอกรอดับได้ผลลัพธ์เกี่ยวกับเรื่องผิวนะจ้าเพราะว่านอกเป็นคนที่นี้ห้อยสิวตั้งหลังแล้วคราวนี้พอได้ทานเข้าไปจะเาห้อยสิวหรือห้อยดงดำมาจามากระหายหรือค่อยๆจากลงเจะมานกินเลยทําให้ผิวเขาใสาขึ้นแล้วทำให้ผิวมันเรียบเนียนสม่าเสมอขึ้นจ้าใช้เวลาในการทานจนเกิดผลลัพธ์เรื่องนี้ครับนานไหม ปกติใจใจเวลาทานคือติดไีดเห็นผลเลยอะเจ้ามันคือกับบุกแรงใจเวลาประมาณเจ็ดวันเจ็ดวันจะเริ่มสังเกตเห็นห้อยสิวที่เขาเคยปิดนะเจ้ามันเริ่มจากอ่ารอยสิวที่เป็นนี่คือบริเวณไหนครับจะเป็นบริเวณตั้งหลังเจ้าเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยผิวเทามันเหมือนเป็นสิวเจ้าเออแล้วคราวนี้เขาไปแก้มันมันก็เลยกลายเป็น้อยสิวดำ,ดำๆขึ้นเจ้า แล้วผิวสม่ำเสมอขึ้นแล้วส่งผลยังไงต่อความรู้สึกแล้วก็ชีวิตบ้างอ่นอปกติเฮาเป็นคนแต่งตัวดีเอาไปสงสง,งเลยคือว่าคอยบิดชิดแต่ไดเนาะและ้วนี่เพอเฮาได้แต่งตัวดีมันเปิดนี่เปิดหน่อยแล้วมันทำให้เฮารู้สึกมั่นใจดอยากจะแต่งตัวหรือว่าอยากจะใส่เสื้อผ้าที่มันดูดีขึ้น,นโอเคต้องขอบคุณน้องหญิงมากๆานะครับสำหรับการรีวิวขอบคุณมากนะครับขอบคุณเจ้า